สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะมนกำลังจะพาน้องย่าไปดูจักรยานนะคะ เป็นจักรยานที่อัญญาอยากได้นะคะ พี่น้องจริงๆก็คอยดูมาตลอดตามอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่ามีรุ่นไหนที่มันดูดีไม่เก่าเกินไปนะคะ แล้วก็ราคาโอเค เพราะว่าถ้าซื้อจักรยานมือใหม่นะคะ พี่น้องราคาจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 2,000 กว่า 3,000 4,000 นะคะ แต่วันนี้คันที่เราจะไปดูเนี่ยเป็นสีดำใช่ไหมจักรยานสีดำแล้วมีอะไร มีดอกมีลายดอกนะคะ มีลวดลายแบบสวยงามมากเลยนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเราก็กำลังจะไปดูกันนะเนี่ยเนาะก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ พอดีน้อยยก็ได้ของขวัญมาจาก พอดีน้องยก็ได้ของขวัญมาจากคุณป้า แล้วก็เพื่อนเพื่อนแม่ที่ให้ของขวัญย่ามานะคะ แล้วก็มีคุณป้า FC ที่ส่งเงินมาให้ย่าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะไปซื้อจักรยานกันนะคะ ไปดูก่อนนะคะ พี่น้องยังไม่ได้ตกลงว่าจะซื้อไม่ซื้อนะคะ แล้วก็นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เดี๋ยวจะให้ดูสภาพรถวันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าคันที่ถ้าสมมุติว่าชอบแล้วจะเอามาได้ไหมเนี่ย ไปลุ้นกันนะคะ พี่น้องว่าเราจะเอาจักรยานเข้ารถได้ไหมนะคะ แต่พอไปถึงบ้านเขาพวกเราคงไม่สะดวกถ่ายคลิปนะคะ พี่น้องนี่นะคะ นี่ก็เป็นเบาะรถที่มนพับลงนะคะ พี่น้องจักรยานขนาดประมาณ 24ล้อใหญ่ประมาณ 24 นิ้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาเข้าได้ไหมนะลูกเนาะอัญญาต้องช่วยแม่เข็นด้วยนะ โอเค
Ja. Den ser da fint ud.
Synes du ikke, det siger?
Jo, kan du? Et. Så.
Skal jeg prøve at køre i det? Det passer til mig faktisk. Ej, den kører godt. พี่อัญญาตอนนี้ยังไม่มีหมวกจักรยานนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปหาซื้อหมวกจักรยานให้นะลูกนะ นี่ลองขี่เล่นๆไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้นะคะ พวกเราจะออกไปปั่นจักรยานกันนะคะ เดี๋ยวเลี้ยวรถก่อนลูก ต้องเลี้ยวไปทางอื่นก่อนเร็วๆไปลงมาก่อน ลงมาก่อนได้ไหม นี่เพียนยาก็จะลองจักรยานใหม่นะคะ ที่เราไปซื้อมาเมื่อวานนะคะ เอาไฟยาเร็ว น้องฟายานี่ยังปั่นแบบสามล้ออยู่นะคะ พี่น้องยังไม่ได้หัดแบบ
Derfor.
อ่ะฮะไปแม่ช่วย จะปั่นยากนิดนึงนะไฟอ่ะเพราะว่ามันเป็นหินนะ โอเค ไปดูทางด้วย Kig ud ไป ตามพี่ย่าไปเลย โอเค ค่ะพี่น้องเดี๋ยวมนจะพาเด็กน้อยไปปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็กะว่าจะไปเก็บผักเสี้ยนด้วยนะคะ พี่น้องที่เดนมาร์กก็จะมีผักเสี้ยนนะคะ คล้ายๆกับผักเสี้ยนบ้านเราเลยค่ะ พี่น้องจะเอาไปทำผักดองนะคะ พอดีมนจะเก็บไปให้พี่คนไทยที่ทำงานด้วยกันนะคะ แกจะเอาไปทำเป็นผักดองนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ พี่น้อง นี่ไปด้วยไหมปะนี่ก็ไปด้วยค่ะ ไปด้วยกันไปด้วยกัน ฮะเดี๋ยวจะเหนียวไปลูกไปเดินไป ไปเร็วๆไป เออไปเถอะ ช้าๆนะคะ เดี๋ยวลูก ในป่าแถวนี้ก็จะมีผักเสี้ยนนะคะพี่น้อง วันนี้เราจะเก็บไปกะว่าจะเก็บประมาณหนึ่งกระสอบนะคะ มันจะมีไหมหนึ่งกระสอบปะ
Lili går med.
ลิลลี่มาแล้วแล้วค่ะพี่น้องหน้าตาผักเสี้ยนนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะพี่น้องนี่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 แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เราจะเก็บผักแบบนี้แหละค่ะผักเสี้ยนผักเสี้ยน นี่แหละมาเร็วๆ
Mor, så også to der.
ยะนี่เราช่วยกันเก็บเลยลูก ย่าช่วยแม่เก็บด้วยนะคะ <laughs> ย่าสนุกไหมลูก ปั่นจักรยานด้วย ฮะ ไม่สนุกเหรอทำไมอ่ะ ฮะ โอ้ยอัญญาเจอผักเสี้ยนตรงนั้นเยอะเลยค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแม่ตามไป ฮะไหนไหน ปาดหลาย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 พุ่นอ่ะ แมนหมดเลยผักเสียนผักเสียนพี่น้องจ๋า พุ่นแมนหมดเลย หมดเลยผักเสี้ยนมีหมด มาพอป้าพักเสียนจ้าพี่น้องจ๋าเพียนย่าช่วยแม่เก็บนะ เก็บได้เยอะมากเพียนย่านะ ย่าบอกว่าอยากกลับบ้านไปลูกป้าโอเคโอเค กลับบ้านกันนะคะหนูอย่าร้องนะลูกนะป้าโอเคโอเคกลับบ้านกันกลับบ้านกัน ไปแม่บ้านแม่บ้าน หายให้ยังอ่ะ ค่ะมาถึงบ้านแล้วนะคะ พี่น้องจ๋านี่ก็คือถุงผักเสี้ยนนะคะ ครึ่งกระสอบ ถ้าไฟยังไม่ร้องก็จะได้เยอะกว่านี้อยู่นี่พี่น้อง นี่แหละ นี่ พรุ่งนี้หมอนจะเอาไปให้ พรุ่งนี้มันจะเอาไปให้พี่พิมพ์นะคะ ค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาทำอาหารนะคะ พี่น้องเมนูวันนี้มนขอแบ่งเป็น2เมนูนะคะ2-3เมนูนะคะ เป็นอาหารไทยนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็สิบอกว่าเป็นอาหารอิสานก็ว่าได้เนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้มนสิเฮ็ด น้ำพริกปลานะคะ วันนี้มีน้ำพริกนะคะ นี่นะคะเป็นปลาซินนะคะ บ้านนี้เขาจะเรียกว่าปลาซินเนาะก้างออกจะเยอะนิดนึงแต่ก้างอ่อนนะคะก้างเป็นฝอยๆนะคะมนจะนำมาเข้าไปอบนะคะ พี่น้องแล้วก็จะเอามาตำน้ำพริกนะคะ ไก่นี่มันจะเอามาลวกน้ำก่อนนะคะพี่น้อง
เสียงดี เสียงดี มีการใช้เสียงที่น่ารัก
Skovflåt.
Hvad skal vi have i dag? Guadio?
Bare ikke plante dem nu.
Når Jason kommer. Men hvor det er?
เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าอาหารเย็นวันนี้นะคะ มีผักลวก น้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลานะคะ ผัดผักไก่นะคะ แล้วก็มีไข่เจียวด้วยนะคะ
Fire.
แซ่บไม่เผ็ด เอาพูดได้ให้แก้วนี้แม่
Pizza. Pan.
พายะอีกปูเห็นนั่นน่ะไม่เอา ไม่เอานะคะ ไม่ปูเห็นนั่นน่ะนะคะอย่าใช้มือนะ
Mm,
อีกหลายอ่ะยายแค่อีกลีนะอีหลายโอเค
Mm,
ไฟบิสติ๊กด้วยปูกาเฟลออก
Far,
Mhm.
far, far, se.
Det er godt.
ไฟเอานี้ไหมคะน้องไฟอยากกินผักด้วยนี่เห็นไหมเอาไหมคะเอาไหมลูกอร่อยนะอันนี้กินนะโอเคกินผักเยอะๆ
Jo. Så kan du få den der.
กินผักเยอะๆ
Det vil jeg.
Det er fisk
Er det stærkt?
men nej det er stærkt
Okay.
มีปลาร้าด้วยนะกำแล้วฟิสอีนะ
Mm.
ตักเลยบริถามเลยฝาเขากินได้นะคะพี่น้องเขาชอบกินแล้วก็มีผักนะใครจะเอาลวกไหมอันนี้เอาลวกตาลวกไหมคะ
Nej. Hvad er det der andet?
เอาลูกอ่ะ
Hvad er det andet?
นี่ฟิส
Nej, ikke det der, mener jeg.
No men det er raps.
Er det godt, Freja?
Mhm.
Mhm.
แพรกินแต่ไข่เจียวนะคะ วันนี้ แพรเลือกกินเนาะ บางวันก็กินทุกอย่าง บางวันก็กิน วันนี้ชอบไข่เจียวใช่ไหมลูก อร่อยไหมคะ กินดีๆนะคะ ย่ากินดีๆนะลูกนะ ย่าเก่งจังเลยลูก ย่าเก่งมาก แอนย่าขอบคุณที่ไปเก็บผักช่วยแม่นะ ที่เราปั่นจักรยานไปน่ะ ไกลมากนะเนี่ยเนาะ แต่ผักเยอะมากนะ ผักเสียน
Papir.
ผักเสียน กินได้
Hvad er det for ukrudt?
เดี๋ยวไปเอามาให้ดู ฟ้าเขาอยากรู้ว่าผักเสียนเป็นยังไงเดี๋ยวไปเอามาให้เบิ่ง
Mor, er det ikke det her?
อ๋อไม่ใช่ เห็นไหมนี่เขาซิแฮมเช็คผักเสียน เดี๋ยวเอามาให้ดู
Og det er oppe på skoven der.
อันเนี้ย Ja, på vej. ผักเสียนฟ้านี่แหละ
Ah.
ผักเสียนฟ้า
Har du puttet det i her?
Nej, ikke den der, det der, det er raps.
Nå.
Er du bange? ผักเสียน
Så mor, jeg spiser.
Det skal sulte. เอ้ยไม่ต้องนาย
<laughs>
อันเนี้ยไม่ใช่อย่างนี้ลูก ต้องเอาไปทำให้มันนั่นก่อน กินอย่างนี้ไม่ได้
Hvad skal du?
Det skal de tager Thailand salat
Mm.
med sulte og salt, og vi skal. Ej, jeg kan ikke leve af det. Jeg giver de vilde til Pim, så man kan leve og så deler lidt.
Hvem er Pim?
Og Pimไงลูกพี่พิม Ja. โอเค อิ่มยัง
ค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปอีกเช่นเคยนะคะ พี่น้อง ยังไงก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมขบวนการเก็บผักเสี้ยนของเราวันนี้นะคะ พี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดซับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มนน้องแอนย่าฟ้ายาแล้วก็ฟ้าอูลิกด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้องมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ